หนึ่งเรื่องที่ถือว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีความกังวลเหมือนกัน หลังจากที่เด็กไทยเนี่ยนะคะไม่มีทุนการศึกษาเขาก็คิดตั้งหน่วยงานขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นกองทุนให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศนั่นเอง แต่ปรากฏว่าหลังจากจบการศึกษาเบี้ยวหนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม ค่ะ อา
ล่าสุดค่ะทางด้านของกยศก็เลยไปหารือกับเครดิตบูโรนะคะ เตรียมการเอาไว้ป้องกันวิธีการหนีหนี้ โดยคุณกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังหาแนวทางแก้ไข หลังจากที่เรียนจบแล้วไม่ใช้หนี้คืนนะคะ จนกลายเป็นหนี้เสีย ก็เตรียมไปพูดคุยกับเครดิตบูโรเพื่อจัดทำข้อมูลกลาง ตรวจสอบเครดิตผู้กู้ยืมว่ามีสถานะหรือหนี้คงค้างเป็นหนี้เสียเท่าไหร่ ผิดนัดชำระหนี้ไหมมีลักษณะเดียวกับเครดิตบูโรหรือเปล่านะคะ เพื่อสร้างประวัติการชำระหนี้ของผู้กู้ยืม ในขณะเดียวกัน ถ้าผู้กู้ยืมคนไหนเนี่ยนะคะ ผิดนัดชำระหนี้เป็นเวลานาน หรือปล่อยให้กลายเป็นหนี้เสียจะถูกขึ้นบัญชี จัดทำให้ผู้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดในเชิงเครือญาติเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องลูกหลานไม่สามารถทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากกยศได้ในอนาคต ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการกระตุ้นการชำระหนี้คืนละค่ะโอ้ยทำแบบนี้ก็เอาเป็นไม่สามารถกู้อื่นๆได้อีกเลยในอนาคตเพิ่มเติมนี่ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะคือต้องบอกว่าเงินกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาคือเราเอายืมมาเรียน
อืม ค่ะ
และถ้าเราคืนรุ่นน้องที่เขาต้องการเงินทุนที่จะไปเรียนหนังสือเขาก็จะได้มีต่อ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่คืนเนี่ยเงินในกองทุนถ้าวันหนึ่งไม่มีคนรุ่นหลังก็จะไม่ได้เรียนด้วยนะอืม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะนะคะ เขาเรียกว่าเงินกู้ยืมก็คือยืมเข้ามาก็ต้องคืนเขาไปเขาให้กู้แบบดอกเบี้ยถูกๆนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นค่ะก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งตัวเอง และเปิดโอกาสให้คนอื่นได้เงินก้อนนี้ไปต่อยอดการศึกษาของเขาด้วยละค่ะ